ครับเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในรายการของต้นไทรใหญ่ให้โชคสำหรับวันนี้เราก็จะมาดู ลัคนาราศีของชาวราศีมีนกันว่าเป็นอย่างไรในช่วงของเดือนมีนาคมไปจนถึงเดือนเมษายนนี้นั้น ว่าภายใน2 เดือนนี้จะมีอะไร ที่ควรรับรู้ไว้บ้าง การโคจรการโยกย้ายของดาวแต่ละดวงนั้นภายในช่วงของเดือนมีนาคมไปจนถึงเดือนเมษายนนั้น ชาวราศีมีนนั้น มีทั้งข่าวดีและก็ข่าวร้าย บางท่านก็จะมีข่าวดีปรากฏขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จะมีคนเมตตาให้ความช่วยเหลือไม่ว่าคุณจะทำอะไร หรือว่าจะเอ่ยปากอะไร ในสิ่งนั้นๆในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ชาวราศีมีนนั้น มีการพัฒนาได้ดีการงานของท่านนั้นภายในช่วงนี้ ถ้าหากว่าท่านทำงาน มีเจ้านาย ก็จะมีเจ้านายของท่านนั้นให้ความสนับสนุนท่านอยู่เสมอ บางท่านทำงาน ที่ ดีกว่าเดิมบางท่านนั้นก็มีการค้าขาย ก็จะเป็นการทำกำไรที่ดีงามในช่วงนี้ก็เหมาะกับการลงทุน จะดีทุกๆช่องทางสำหรับชาวราศีมีนนั้น สิ่งที่ ชาวราศีมีนนั้นต้องระมัดระวังก็มีภายในช่วงนี้ การพบปะกับคนส่วนมากต้องระมัดระวังในด้าน คำพูดคำจาไว้บ้าง บางทีเราพูดดีก็กลับกลายเป็นร้ายก็มี ชาวราศีมีนนั้นท่านเคย สังเกตตัวเองไหมว่าเวลาเรา เกลียดใครเราก็ จะเจอเขาบ่อยครั้ง แต่ถ้าหากว่าเราอยากจะพบใครหรือว่าชอบใครก็มักจะไม่ค่อยเจอ เขาผู้นั้น คนที่เราเคยเกลียดนั้นก็จะเจอบ่อยครั้งมากเลย เจอบ่อยครั้งถ้าหากว่าเราอยากเจอคนที่เราต้องการหรือว่าเรารักหรือเราชอบ บางครั้งเป็นเดือนๆก็ยังไม่เจอก็มี นี่แหละเขาเรียกว่าคู่บุญคู่เวรคู่กรรมเคยคบกันมาแต่ปางก่อนมาชาตินี้จึงมีความ พอเหมาะพอเจาะพอดีเจอเจอกันอยู่เรื่อยหรือว่าเจอเจอกันบ่อยครั้ง ก็ถือว่าเป็นคู่เวรคู่กรรมกันในสิ่งนี้ ชาวราศีมีนนั้นก็ต้องให้ระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งคือ อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจใครในช่วงนี้ เป็นช่วงของเดือนมีนา จะเป็นช่วงที่มีคน ที่ จะเอาเปรียบเราอยู่เสมอไม่ว่าคำพูดคำจาของเขาก็เชื่อไม่ได้ มีแต่คำโกหกหลอกลวง พูดจา กระบุงจะเอาสักกระบายก็ไม่ได้ ช่วงนี้ห้ามไว้ใจใครสำหรับในด้านของการเงินนั้น เราก็ต้องรักษาให้ดีมิฉะนั้น จะมีคนมาขอหยิบขอยืมหรือว่าทำให้เราสูญเสียไปอีกก็ได้การเงินการทองช่วงนี้ ท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้าง ท่านที่อยากได้บ้านหรือว่าอยากได้รถช่วงนี้ ท่านก็จะได้ ถึงท่านจะจ่ายเป็นเงินแต่ ท่านก็ได้ของที่ท่านต้องการก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับท่าน ในด้านของการงานในช่วงนี้ชาวราศีมีนนั้น จะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จ จะมีคนคอย ยกย่อง ให้ผลงาน ของท่านนั้นดี ชาวราศีมีนนั้นถ้าหากว่าท่านมีอาชีพ รับจ้างหรือว่าขับรถช่วงนี้ช่วงของเดือนมีนาคม ท่านก็ให้ระมัดระวังในเรื่องอุบัติเหตุให้ดีอาจจะมีเกิดขึ้นได้ ให้ระมัดระวังไว้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์หรือ เครื่องที่เสี่ยงอยู่ก็ขอให้ท่านระมัดระวังอุบัติเหตุอย่าประมาทเป็นเด็ดขาด ในด้านของสุขภาพ ในช่วงนี้บางท่านก็ จะมีการเจ็บป่วยกันได้ หรือกินของที่ทำให้อาหารเป็นพิษ อาจจะมีการ ไปพบหมอบ่อยครั้ง ให้ระวัง กับสิ่งเหล่านี้ให้ดี ก็มีเหมือนกันไอ้อย่างกินแล้ว เกิดท้องเสียท้องร่วงชาวราศีมีนนั่นก็ ต้องให้คอยระมัดระวังกันเป็นอย่างดี ในช่วงของเดือนมีนาคมนี้หรือปลายเดือนมีนาคมไปจนถึงเดือนเมษายนนี้ ส่วนที่ดีของชาวราศีมีนนั้น ในด้านของการงาน จะทำอะไรจะมีความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัว หรืองานส่วนรวม จะราบรื่นทุกด้าน ถ้าหากว่าท่าน ทำงานบริษัทจะมีเพื่อนฝูงมากมาย เป็นที่รักใคร่ของเจ้านายถ้าหากว่าท่านทำการค้าขาย ก็จะขายดีถ้าหากว่าท่านมีธุรกิจที่ ติดต่อ ก็จะดีอีกเช่นเดียวกันการเงินนั้นจะมีการหมุนเวียน มีทั้งรายรับและก็รายจ่าย ท่านเคยให้ใครขอหยิบขอยืม ในเรื่องเงินเรื่องทองในช่วงนั้น ช่วงนี้เขาก็จะเอามาคืนให้เป็นบางส่วน ก็ถือว่ายังพอได้อยู่ บางรายการเงินนั้น ไม่พอใช้ช่วงนี้ท่านก็จะได้เงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของท่าน ท่านเคยลงทุนอะไรไว้ท่านก็จะได้ดังใจที่ท่านต้องการ ก็ถือว่าช่วงนี้ชาวราศีมีนนั้น ในเรื่องของการเงิน ท่านก็จะได้มีใช้ไม่ขาดมือ จะมีใช้มีสอยอยู่เสมอ ในด้านของความรักนั้นชาวราศีมีน จะมี เป็นบางรายอาจจะมีการทะเลาะกันได้ก็เพราะใจร้อนและความคิดเห็นไม่ตรงกัน บางคู่ก็มีความรักที่ ดีต่อกัน เป็นรักที่เข้าใจกันดี ท่านที่ กินอยู่กันมานานแต่ยังไม่มีบุตรหรือว่าไม่มีธิดาในช่วงนี้ท่านก็อาจจะมีข่าวดีก็ได้ ท่านอาจจะมีสมาชิกใหม่ๆเกิดขึ้นมาอีกคน ก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านมีโชคมีลาภ ชาวราศีมีนนั้น ในด้านของโชคลาภก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ท่านจะมีโชคมีลาภ จากญาติพี่น้องจะนำเอามาให้ท่าน บางท่านก็จะได้มาจากคนรักหรือผู้สูงอายุ ที่อยู่ในบ้านก็ได้ โดยภาพรวมชาวราศี มีนนั้น ช่วงของเดือนมีนาคม ไปจนถึงเดือนเมษายนนั้น จะเป็นช่วงที่ดีก็เพราะว่า จะมีดวงดาวหลายดวงได้ทำการโคจร โยกย้าย จึงทำให้ชาวราศีมีนนั้นมีการเปลี่ยนแปลง ก็ต้องขอขอบใจทุกท่าน ที่ท่านได้รับฟังคลิปของเรามาจนจบ ฟังแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับฟังก็ขอให้ชาวราศีมีนทุกท่านนั้น มีความสุขกันทุกคน แล้วเราก็จะได้มาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม